สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมครับ ช่องรถดั้มซิ่งดีด่วนโอ้ไม่ใช่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับพี่น้อง <laughs> โอ้
ช่วงนี้ไม่กล้าอยู่ใกล้ว่ะเข้าแต่โรงพัก
สวัสดีไปทางผู้จัดการครับ
นะ
มาเยี่ยมครับเห็นเข้าโรงพักบ่อยครับนี่ โอ
โอ้อยู่ข้างในมันก็ไม่ค่อยได้ยินนะ
้ ไม่ได้ยินเลยเหรอ
โอ้มันต้องได้รอบมันเนาะ
เออ ต้องได้รอบ
อะไรวะ อะไรเนี่ย
ที่ใส่ตัวยังไม่มีที่ใส่ตัวเลยโอ้
โอ้นี่นะ ไอ้นี่อะไร
อันนี้คุยกับเสียหวังอยู่บ้านแบตมันหมด
นี่คุยกันได้เลยเหรอ
ได้
อันตราย
อันตรายโดนจับ
จะปรับอีก
<laughs> นี่
ทำไมได้มาวิ่งอยู่นี่เขาติดต่อไปเหรอ
เขาติดต่อไปเขา ทีมไอทีมงานติดต่อไปก็เลยได้มาวิ่งด้วย
อันนี้เฟืองเท่าไหร่นะอันนี้
เฟืองสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สิบเอ็ดสี่หนึ่งไม่มีเนาะ
สิบเอ็ดสี่หนึ่ง
มีไหม
มี
จริงเหรอ
นี่แหละสิบเอ็ดสี่หนึ่ง
เนี่ย เมื่อกี้บอก อะไร
สิบเอ็ดสี่หนึ่ง
สิบเอ็ดสี่หนึ่ง
ใช่ เดี๋ยวลองดูมันคือไม่มันพอไปวัดไปวาได้ไหมความร้อนขึ้นไหมเนี่ยความร้อนอ่ะ
ไม่ขึ้นหรอกมันไม่ได้อยู่บนไฟเนาะ
อ่ะ
มันขึ้นยังไง
ปกติไหมปกติไหม
ปกตินี่
เนี่ยวิ่งปากบ่อเนาะปกติเนาะ
นี่แค่ครึ่งเดียวเองนี่
เนี่ย
เออ
อ่า นี่ผู้จัดการ
เอตัดดีว่ะ
เช็ครถครับ เป็นประสองนะอูร้อนเนี่ยโอ้
อันนี้ภายในไม่ต้องทำอะไรเนาะ
นะ โอเคไหมไปไหน
โอเคด้วย นี่ทำดีๆหน่อยกลับรถไม่ดูอะไรเลยแต่ไม่ชอบหลุดจริง
มันชอบหลุด เดี๋ยวใส่ไปใส่มามันก็หลุด
จริง
เออใส่ได้สองเที่ยวกันนั่นแหละ
เออ
หลุดขึ้นมาคืนจนได้เอาต้องห่อเนี่ยมาหุ้มใหม่เอ้ยมันเต็มแล้วมั้งเนี่ยไป
เกียร์หนึ่งใช่ไหมเนี่ย
<laughs> นั่นแหละ โอ้
โอ้แทบไม่ต้องแตะคันเร่งนะ
เออ
โอ้
เดิมๆไม่ไม่ได้จูนเลย
โอ้น่าซื้อว่ะคันนี้
ไม่มีควันเลยนี่
โอ้นี่ปีนร่องหน่อยสิปีนนอน
อะ เออ
นี่ นี่ นิ่มว่ะ
นี่ไหม
เออ โอ้ นี่ขนาดปีนร่องแบบร่องเนินๆเอาไม่อยู่อ่ะ เออเทตรงไหนนี่
เทตรงไหนก็ได้เขาบอกเทเลยเขาเกรดเอง
งั้นขับไปเทในหมู่บ้าน
เออ <laughs> เดี๋ยวมันเกรดมากนะ
เออนี่ตรงนี้เนาะง่ายๆนี่
เออ เออได้ แต่ดูว่าดูรถไถทางโอ้โยกจนน่ะ
อุ้ยขนาดนี้ไม่โยกหรอก
ไถ รถไถไม่ปรับให้เรียบๆเนาะ เออนี่ครับดินด่วนลองเองครับวันนี้ ตั้งแต่เป็นรถมาก็เพิ่งได้ขับครั้งแรกเนาะ
ใช่
เออตั้งแต่ไปซื้อไปทำสีด้วยกันมาครับแดกมาม่าด้วยกันมาเยอะแยะมากมาย
ผมไม่ได้แดกด้วยดิ แดกอยู่คนเดียวอ่ะ
เออ ไอ้กระจกซ้ายมองยากเนาะ
เออว่ะฝั่งนู้นต้องขยับใหม่ว่ะ
ทำไมเป็นอย่างงี้พี่
มันต้องปรับใหม่ด้วย
นะ
เออ
ต้องเอาออกนอกอีกใช่ไหม
พอยัง
อ๋อ
ฮะตรงไหน
นั่นสวิตช์นั่นอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นนะข้างบนน่ะเอออันแหละ คันนี้ดำขึ้นช้าเลยกระบอกใหญ่ อืม ลูกพี่ลองเองครับวันนี้
นะ อู้
ใส่
ยังไม่ถึงร้อยเที่ยวเหรอ
ยังเลย วิ่งแต่เช้าแล้วเนี่ยโอ้
ตายแล้ว
สุดจัดครับพี่น้อง
กินหมูตัวนี่
นะ
กินหมูตัวเนาะ
หมูอายุเท่าไรเยอะนะ
ร้อยเที่ยวก็ห้าพัน
เออ เยอะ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  เออ เออ
โอ้ โหดโหดโหด นี่คือว่ะอันนี้
คือไหม
เออ
นี่
อู้น่าซื้อว่ะ ถ้าราคาได้เอาเลย
นะ
อืม
เท่าไหร่ห้าสิบบ่ โอ้
รู้ทำบาปเกินเออห้าสิบ
ทำบาปเกินเนาะ แต่แกซื้อหัวกันสีมา
เออ
ห้าสิบแล้วอะ
ซื้อหัวกาซีมาก็ห้าสิบแล้ว
ตายหาเลย
นี่สี่สี่ห้า คือเด็ก
เอา
นิ่มอ่ะนี่
นี่ไหม
แอร์ก็เย็นครับ ขับก็นิ่ม
นี่ครับแอร์เย็นเพียงพอครับเดิมๆภายในเดิมๆครับไม่มีหรอก
อืม
วี พง วี พี ครับ
ใช่
มีแต่นี่ครับ เดิมๆ
คืออยู่อ่ะ
ดินด่วนบอกว่าแจ๋ว
อันนี้มีโชคหน้าใช่ไหม
มีครับเดิมๆเลย
แถวแถว
ภายในเดิมจริงครับอันนี้ดูม่านมืดอะไรนี่ของมาติดรถเลยครับ ยังอยู่ครบเลยโอ้ภาพอาจจะสั่นนะนะ เอฟ ซี นะ
คืออยู่
อืม ใช้ได้เนาะ กับลงความร้อนแค่นี้เลยพี่ทั้งวัน
หน้าจอก็โอเค เอา
ปกติปกติ
ใช้ได้ครับคันนี้
นี่
เออนิ่ม พวกผมไม่ได้ขับรถดำนานแล้วเนี่ย
เนี่ย
ตั้งแต่
อืม
จ้างเขาขับ คือเอ๊ะมองง่ายว่ะฝั่งนี้
นะแต่ฝั่งนี้มองยากเนาะ
เออ โอ้หักมาอีก
หักมันสุดแล้วพี่ผม
หักเข้าอีก
อ่าเทียร์สองครับลูกพี่บอกว่า
วันนี้ ค่าขับสามร้อยครับ
ครับสามร้อยครับ
ไม่เอาเต็มครับสามร้อยห้าสิบไม่เอา สามร้อยครับ
โอ้โห ยับนะ ของแท้ไม่พูดเยอะครับโอ้ ขับเองเลยครับ อยากลองครับอยากลอง
เนี่ยแบบแทบไม่ต้องแตะคันเร่งเลยเนี่ยแตะเบาๆครับ
นะ
โอเคอยู่
เครื่องเครื่องมันใช้ได้ไหม
เอา ใช้ได้ตัวดูอ่ะ
อ่ะ เออ
เนี่ย หยดหยดสบายๆเลยครับนี่
เครื่องสิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดเท่าไหร่
นี่ สิบเอ็ด ซี หนึ่ง
สิบเอ็ดสี่หนึ่ง
เออ
นี่แหละมันมองฝั่งยาก
ฝั่งไหนอยากเนาะ ผมเล็งเอาขวาอย่างเดียวเลยพี่ซ้ายมองแค่ไม่เกาะอะไรพอมันกระจกต้องไปตั้งใหม่
โอ้คือว่ะคันนี้
ตรงเลย ว้า แรงเนี่ย
คืออยู่อ่ะ
คือไหม โอ้
เอ๊ะไอขอบเนี่ยซื้อที่ไหน
ขอบไหนยางอ่ะ
ขอบเออยางเนี่ย
ซีเมนไง
มีขายใช่ไหม
มี ครับเบาๆ
ประเสริฐประเสริฐมีขายไหม
แปดสิบแปดเที่ยวไม่รู้พี่ไม่เคยทำ
อ๋อสีเสม็ดเหรอ
อืม
บอกเขาว่าไง
ขอบยางฮิโน่ซิงไฮเทค
ฮะ
ขอบประตูบนฮิโน่ซิงไฮเทค
ขอบประตูบน
ครับ เขามาวันไหน
โอ้เขาอยู่เกาหลี
ว้า นะ ว้า
ขับดี เขากลับจากเกาหลีนู่นประมาณมกรากุมภาพันธ์
อ๋อ อ๋อซื้อเขามัดจำไว้เฉย
มันจะไม่เฉย
แล้วเราก็ใช้งานไปเลย
ไม่ได้ใช้
อ๋อจอดไว้
จอดไว้ก่อน
จอดไว้ไปงานโชว์งานอะไรอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
ถ้ามีงานโชว์ก็ไปใช่ไหม
แต่เขาสั่งชุดแต่งเพิ่ม
อ๋อเขาสั่งอะไร
แต่ส่วนไอ้นั้นน่าจะแบบให้เขาจ่ายเอง
อ๋อ เออ
<laughs> ก็คือดิ
คือไหม
อืม
อืม
น่าซื้อว่ะรุ่นนี้ น่าเล่น ครับก็ไม่ไม่ต่างอะไรกับเมกานะ
เดี๋ยว ใช่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ต่างกันแค่ผิวพรรณเนาะ
ใช่
ผมว่า
เหมือน
ผมชอบมันสไตล์การแต่งมันแต่งได้หลายสไตล์พวกนี้นะกันชนมันเปลี่ยนได้ด้วยไหมแต่ถ้าเมกามันไม่ได้นะ
ฮะ
เมกามันแบบถ้าเราจะเปลี่ยนกันชนใส่รุ่นนั้นรุ่นนี้นะมันไม่ได้ไง
เออใช่
มันติดไฟไงแต่พวกนี้มันมันได้
อันนี้ยังใส่กันชนพวกโปรเฟียได้เนาะ
เออมันได้หลายสไตล์พวกนี้นะ ผมว่าโอเคดีนะ
เกียร์ใส่ง่าย
นี่ โอ้ยชิปรั่วได้นี่ผมสั่งมาแล้วผมยังไม่ได้ใส่เฉย
โอ้เกียร์ถอยไปงี้นะ
เป็นอย่างนี้แหละเกียร์ถอยปกติ
อ๋อ
ต้องมีคลิกนิดนึง เอช โอ เด้มันเป็น เอช โอ เสื้อเหล็กเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ถ้ามีเนียมมันจะนิ่มหน่อย แต่ว่าไอ เสื้อเหล็กมันทนกว่าไง อ่ะโอเคพี่น้องพร้อมปากหอมคอเนาะ
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับฝาก อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ